สวนอ้อย ป่าอ้อย เดี๋ยวนี้บ่ใช้คนย่างฉีดแล้วครับพี่น้องครับ ใช้โดรนในการฉีดแล้ว ดูเลยครับพี่น้องครับ อื้อหือ มีการหยุดน้ำได้ มีการเลี้ยวได้ครับ ดูชัดๆ ช้าๆ ครับพี่น้องครับ ดูครับ ชัดๆ เลยครับพี่น้องครับ โอ้โห